สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมากับ Monkey Game อีกแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Thief นะครับ Thief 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 ช่างมันเถอะ มันเป็นเกมเกี่ยวกับหัวขโมยครับ เราจะสวมบทเป็นหัวขโมยกัน ผมก็ได้ลองสัมผัสไปสัก ระยะหนึ่งประมาณ2 chapter ได้ครับ ก็สนุกสนุกมากเลย เรามาเริ่ม New Game กันเลยดีกว่า อันนี้ เราเป็นแค่หัวขโมยอะ ประมาณ normal ครับ ถ้าเล่นยากกว่านี้แม่งก็โคตรยาก มันเป็นเกมให้เราใช้ไหวพริบในการ เข้าไปขโมยของ การเข้าไป ลักลอบเข้าสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับ สนุกสนุกมาก นี่เริ่มมาเริ่มกันเลย มาแล้ว นี่ครับ แล้วก็มาเริ่มเกม
There's one thing this city's taught me. You can put a price on anything.
สิ่งหนึ่งที่เมืองนี้สอนฉัน
Secrets, reputations, a life.
การมีชีวิต
And trust?
การเชื่อ ใจ
If you have to ask,
ถ้ามีคำถามแล้วก็
you can't afford it. But then I suppose none of that matters when you're me.
อะไรวะแปลว่าเหี้ย แปลไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย นะ
After all, when did I ever pay for anything?
The Rock แล้วก็มา อยู่ในห้องใครวะ โอ้ เฮ้ย นี่ครับ เกมมันก็ประมาณแบบเห็นเป็น เขาเรียกอะไร first person เนาะ แล้วก็นี่กด E ครับ ดับเทียน ดับเทียน
Too much light.
นี่ สว่างเกิน
Let's make it a little more cozy in here.
เรามีการย่องครับ ย่องเบา เกมนี้สำหรับคนที่แบบชอบโด ชอบการโดของอะไรครับ จะสนุกมาก นี่ของที่เราสามารถเก็บได้แล้วเป็นเงินเนี่ย มันจะกระพริบวิบแวบวิบแวบวิบแวบอยู่ เอ๊ะ เสียงอะไรวะ วิบแวบวิบแวบเนี่ยครับ เก็บอย่างนี้ อย่างไรอีก อย่างนี้ โดมาเลย ทุกที่เนี่ยเราสามารถเปิดหาดูของได้หมดครับ เกือบจะทุกที่ พวกเก๊ะ พวก ลิ้นชักอะไรเงี้ยครับ ถ้ามันให้เปิดมันจะขึ้น แบบ นี่ขึ้นแบบนี้ครับ แมป เก็บมา นี่ครับ เก็บ นี่ ถ้ามันมีก็จะอย่างนี้ครับ พออย่างเงี้ยเนี่ย เราจะเปิด เราจะปิดก็ได้ เพื่อเป็นความเนียนแล้วก็ปิดซะ เผื่อมันตื่นมา เฮ้ย อะไรวะ ใครเปิดประตูวะเนี่ย เฮ้ย กูหลอนหรือเปล่า อะไรแบบนี้ ไม่ใช่ละ หมดยัง เนี่ย แวบแวบ นี่เก็บมา นี่ ไหนอีก นี่ แวบ ปึ๊บ เจอ กระเป๋าตังค์เอ้าไม่ใช่ไม่ได้ให้เปิดปิดก่อน ข้างล่างครับ เก๊ะไหนเนี่ยที่เราได้เปิดไปแล้วเนี่ยแล้วมันเรามีของหรือไม่มีของเนี่ยเราจะเปิดไม่ได้อีก มันก็เป็นความฉลาดอย่างหนึ่งที่โอเคเลยนะครับ แต่จากที่ผมได้ไปดูคะแนนเนี่ยเกมนี้มันได้คะแนนแหลกๆเกมนี้ได้คะแนนน้อยๆ เนี่ยครับเราสามารถ สิ่งหนึ่งที่ชอบเลยคือแม่งเดินแล้วไม่ตก เดินแล้วไม่ตกกูจะไป อีค้างครับเปิดหน้าต่างงัดเข้าไป แมป เข้ามาแล้ว วึบ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้ววะ
Someone is a bird lover.
เฮ้ยเหี้ย
That painting's more my taste. I should take a closer look.
นี่ครับเสน่ห์ ชอบตรงนี้มากผมชอบมากจริงๆคือ เราสามารถ เวลาเราจะ เปิดหาอะไรเนี่ยเราต้องคำครับ ใช้วิธีการคำหลับตาคำ แล้วก็บีบๆยังไงวะ โดยการเลื่อนมาเอ้ยนี่นี่ครับถ้าเราเจออะไรเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจุดตรงกลางหน้าจอแล้วกด E แป๊บ เรียบร้อย แล้วก็พลิกพลิกพลิกนะครับ เหมือนกันคือให้มันขึ้นจุดแล้วกด E ขึ้นจุดกด E เรียบร้อย ปึ๊บ นี่ครับเราก็จะได้ของ เอาไว้โดวืบ สร้อย สวยงาม
What the?
อะไรอะ มีคนมา
Well, they do call the rooftops the Thieves' Highway. I just hope that's not who I think it is.
ปึ๊บนี่ครับในของนี้ก็จะมีเป็นพวกอุปกรณ์อะไรครับแล้วตัวเอกเนี่ยจะมีอาวุธอย่างหนึ่งเลยคือธนู ในการคลิกขวาครับแล้วกดค้าง ยิงออกไปแล้ว คลิกซ้ายก็คือเก็บคลิกขวาคือออกเก็บเอาออกเก็บเก็บอึ๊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 บ พอเหอะพอเหอะ กด spacebar มันก็จะกระโดดไปก่อนเชือกครับก็ไต่ขึ้นไป เฮ้ย ใครอะ
Erin.
แอเรน
Of course it is.
เธอแน่ๆ
Care to make a little more noise next time?
วันหลังก็ทำให้มัน เบาๆหน่อยอะไรเงี้ย
How else would you know it was me? Basso did tell you we were working together on this, right?
Well, I showed up, so what do you think?
<laughs> I think you haven't changed a bit. Come on, it'll be just like old times.
ฉันคิดว่า นายไม่เปลี่ยนเลย อะไรอย่างงี้ มาเถอะ มันก็มีอีกอย่างหนึ่งคือการ free running ครับฮึบ เกือบจะคล้าย free running นะ ในการที่เรากด shift ค้างแล้วกด space bar ค้างไว้ครับ เราก็จะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ ฮึบสบายบือสะดือโบฮึบ เว็บ ชืบ
Glad you could make it.
Did you pick that route because it was fast or because you thought it'd be fun?
ทำได้ ด้วยอะไร
Can it be both?
Come on, let's get Basso his commission.
เขาบอกว่าเกมเนี้ย เราจะมีความมืดเป็น เพื่อนครับ
Are you going to use any of those shadows, Lady Lamplight?
เวลาเราเข้าไป อยู่ในความมืดเนี่ย
I was just scouting ahead.
มุมซ้ายล่างจะ
I know you always like to go first.
เป็น วงกลมมันจะเป็นสีดำ ถ้าเราออกมาข้างนอกเนี่ยวงกลมจะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ เราก็ใช้เอาไว้แอบอะไรเอ้ยชึบ เวลาเราเข้ามุมแล้วกด E ครับ แอบดู อาจารย์เอ๋ เราจะออกแล้วคลิกขวา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยโดฮึบ ถ้าไม่โดนี่มันอยู่ไม่ได้จริงๆกด space bar ค้างเนี่ยคือการพุ่งครับ พุ่งเข้าไปแบบ รวดเร็วรวดเร็วเลยอะไรแบบนี้
You should get yourself one of these. See you on the other side.
Looks like I won't be going that way.
Let's finish unloading before summer's day's over.
Why not drink to a job well done first?
เกมนี้มันจะค่อนข้างมืดสัก หน่อยนะครับเราควรจะเปิดไฟ
We can't just leave the cart out here.
ให้สว่างนะครับเวลาจะเล่นอะไรอย่างนี้
It's festival time.
เพราะว่า
Your average thief will be under a table in an alehouse.
สายตาเราจะได้ไม่ต้องเพ่งมากแล้วมัน จะได้ไม่ปวด
And the watch will be liquored up too. I'm not haggling fines with a drunk guard again.
เนี่ยครับถ้าเราออกไปอย่างนี้ ปุ๊บ มันก็จะมีคนเห็นครับผมมีวิธีคือ space bar 2ครั้ง เกือบจะเรียกได้ว่า warp เอ้ย ถอยกลับมาครับ อย่างรวดเร็วครับ เฮ้ยตรงนั้นมันของปะวะ ไปได้ปะวะ ถ้าทางจะไปไม่ได้นะครับ ถ้าไปแม่งรู้แน่เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยถ้าเราทำเสียงดังเนี่ย มันก็จะเห็นรูปตาข้างบนหัวครับ คือมันรู้ มันเห็นเราอะไรเงี้ย กด space bar ขึ้นไป
Garrett, come on.
แกเลตทางนี้
Jealous of the claw? I made it myself.
I'm sure the Watch will be very impressed. They'll certainly hear us coming.
They'll have to catch me first.
Just be aware of your surroundings.
It's not about taking in the sights, Garrett. It's about taking in the loot.
โดดลงไป
You do still steal, right?
I've been stealing since before you could crawl.
ช่างมันเราไปทางนี้ครับ เฮ้ย
There's
R กด R ครับ กด R เพื่อทุบแม่งเลยนี่กด R เราจะมีอาวุธ ไว้ทุบหัวคน เกมเนี้ยการเลือกทางสู้เนี่ยไม่ใช่ทางที่ดีครับ เพราะว่า การสู้เนี่ยเราไม่มีอะไรไปสู้กับมันได้
Look what I found.
เลยนอกจากไ
You and me out on the town? Why did we stop doing this again?
อ้ ไม้กัดกากไม้กิน เกรียนเอาไว้เคาะหัวอย่างงี้
Do you really need to ask?
เราควรจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ มีอะไรให้คูโดไหมเนี่ย ไม่มีเลยปึ๊บมีกรรไกรมีกรรไกร ปิดประตู ชึบ ความมืดเนี่ยเขาในตามคอนเซปต์เกมในความมืดเนี่ยจะเป็นเพื่อนเรา เพราะฉะนั้น ดับไฟให้หมด AI มันจะโง่มากครับเวลาเราอยู่ในความมืดเนี่ย มันแทบจะไม่เห็น เลย
Pays to keep a low profile in places where I'm not welcome.
เราสามารถมอง ผ่านช่อง
There's a lot of those places.
อะไรเขาเรียกอะไร รูกุญแจได้โดยการกด E ค้างครับ พลิกล็อกก่อน พลิกล็อก เฮ้ย เอ้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ ปึ๊บ เปิดไป หาของโดครับ ปิดดับไฟ เอ้า ให้ดับไฟ ปะโถ ปึ๊บ โดให้หมด มีอะไรเก็บมา เก็บมาอย่าให้เหลือ ปึ๊บ
Hard to keep a secret in this neighborhood.
ปิดประตูก่อน ปิดประตู เฮ้ย ได้อะไรวะ หมึกเหรอ หมึกอะไรวะ ตูดหมึก ไม่ใช่ ปึ๊บ เราสามารถเอาตังอะไรเงี้ยที่เราเก็บได้หรือไปขโมยมาได้เนี่ย
If you're going to urinate in the street like a watchman, at least do it out of the light.
สามารถเอาไปอัพ เอาไปซื้อของ อะไรได้เยอะ แยะนะครับ ท้ายๆเกมหรือ เริ่ม chapter 1 เนี่ยมันจะมี
Everybody can see you.
เฮ้ย กระตุกว่ะ
<laughs> The ale has to go somewhere, dear. I'm just the middleman. Besides, you're the only one watching.
Every day I'm reminded what a catch you were.
<laughs> Come on, let's go try those gabble wings.
งั้นหน้าต่างนี่มันค่อนข้างจะเสียเวลา มันชอบมองอะไรวะ งั้นเข้าไปดิ นั่นแหละ มีอะไรให้กูเก็บไหมเนี่ย ไม่มีเลย ถ้วยใบหนึ่ง เงียบ เงียบ ปิดซะ ไม่มีอะไรเลย ดูข้างบนครับ เนี่ยนกเนี่ย มันจะ ตกใจเราแล้วแบบ ถ้ามีคนอยู่ในบ้านเนี้ย หรือว่ามีทหารอะไรเงี้ย มันจะสงสัยแล้วมันจะเดินมา แล้วคุณจะหลีกเลี่ยง ไม่ทำให้มันตกใจ Cutscene
So how much did you steal?
ขโมยอะไรมาได้บ้างอ่ะ ขโมย ได้มาได้เท่าไหร่
It's not how much you steal. It's what you steal.
มันไม่ใช่ว่าขโมยมาได้เท่าไหร่
And how you steal it.
ขโมยอะไรมาได้มากกว่าอะไร
Looks like this primal stone thing that Basso wants is in the ceremony room at Northcrest Manor.
It's the Baron's mansion.
ทำไมมึงเป็นคนอย่างนี้วะ
Won't be easy.
เออ จะดูก็ไม่ให้ดู
Worried?
Yes, and so should you.
We'll be fine. I'll pick up your slack.
กังวลเหรอ
This job's getting more complicated by the second.
รู้สึกว่าเราจะอยู่ที่ อะไรวะ นิวยอร์กเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ ไออะไรอังกฤษ เออ ถ้าใครชอบก็ไปหามาจับจองได้นะครับ เกมออกมา เพิ่งเกมใหม่เพิ่งออกมาปีนี้แหละ
That's a lot of guards.
They're definitely not here for the summer festival dance. A lot of guards means a lot of steel. Thieves and swords do not get on well.
I've never had a problem with swords. But then again, I'm not just a thief.
ฉันไม่ได้มีปัญหากับดาบหรอกนะ ขอบอกเลยจริงๆ บ่องตรง
We can't let the Baron's guests see this thing giving out, and we can't frigging see without it.
ย่องเราต้องย่อง
Ah, they go off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you?
วูบ
None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
เฮ้ยมันเห็นเรา ได้ไงวะ ไอ้โดโดโด
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
โอ้โห 3 บาท กาดเยอะ กาดเยอะ เสียงดังไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งของระบบเกมคือ เราสามารถโด้ของจาก AI ข้างหลังนะครับ กด E ครับ รับ
Ronson,
โดยที่มันไม่รู้ตัวเลย
over here. Huh?
จะเก่งอะไรขนาดนั้นวะ
Help the new boy, will you? He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
What am I, his father?
Go on before he sets fire to himself.
นี่ครับ แล้วก็ การเดินเนี่ยมี2อย่างคือเดินย่องปกติ แล้วอีกอย่างคือการโคตรย่องครับ คือการกด control ผ่านน้ำ ผ่านเศษแก้วแตกอะไรครับ เราต้องกด control เพื่อที่ไม่ให้มันได้ยิน ถ้าเราเดินปกติ เอ๊ะ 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 เห็นไหม มันเริ่มเห็น เราต้องเดินปกติ เอ้ย ไม่ใช่ เดินแบบกด control อย่างนี้ แล้วก็มาโด ไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้โด ให้โด ไม่ใช่ ไม่ใช่ไง เออ โดอย่างนี้ ความมืดเป็นเพื่อนเราครับ พุ่งไปหาความมืด ธนูของเราเนี่ย มันสามารถ ใช้ได้หลายแบบ นี่ครับ การที่เรา อันนี้คือหัวธนูที่ มีน้ำ เราก็เอาขึ้นมา สามารถเอาดับไฟคือการยิงนี้ อ๋อย
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
น้ำก็จะ ไป ดับไฟ พวกโคมไฟอะไรเงี้ยครับ โคมไฟนี่เราดับได้หรือเปล่าวะ ลองดิ
Hey, did I just hear something?
ไม่ได้ ครับ <laughs> แล้วแม่งก็แพ้เลยครับ โอ้โห ไม่น่าลองเลย
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
อย่าทำเสียงดัง โอเคครับ มันไม่เห็นเรา ไป เก็บของก่อน เอ้า เฮ้ย หาย
Every time I get it going, it fizzles out again.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah? <laughs> That's work you don't see much since the factories came.
เฮ้ย ตายแล้ว ไปลากเข้าป่า ลากไปแดก
Huh? Oh, come on.
ฮะ
What?
I need to take him down quickly, quietly, and alive.
ไม่เอาหน้า เนี่ยครับ เราสามารถย่องมาข้างหลังแล้วก็เทคดาวน์ด้วยการกดคิว ทุบ หลับเลยครับ หลับยาว เราสามารถกดแบกศพขึ้นมาเพื่อซ่อน ซ่อนในไหนได้ล่ะ ซ่อนในความมืดไง เพราะความมืดเป็นเพื่อนเราไง โยนเข้าไปอย่างนี้ แค่นี้ก็ไม่มีไอ้หน้าโง่ตัวไหนไม่เห็นแล้วครับ
What the hell just happened? Why'd you kill this guard?
เกิดอะไรขึ้นครับ
He was barely older than you.
ฆ่าการ ทำไม
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
มันเป็นแค่การ์ด
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
หมายความว่าฉันจะไม่ คิว นอกจากเหตุผล
So basically it's okay when you do it, but not me.
ที่สมควร
I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
แต่นายรู้ไหมเวลาถ้าการ์ด
When you guys wake up, I'm usually long gone.
เกิดขึ้น ทุย ถ้าการตื่นขึ้นเนี่ย มันจะไปตามคนมาอะไร แล้วเมื่อแต่ถ้ามันตื่นแล้วก็ไปไกลแล้ว ผมจะพยายามแปลนะครับ ภาษาอังกฤษก็อ่อนแอมาก
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
เฮ้ย กดผิดอีกแก
<laughs>
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
นี่ครับ เราสามารถ เก็บขวดเปล่าๆอย่างนี้ ขึ้นมา แล้วก็เลือกมันอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็แอบไปขว้างครับ ขว้างแม่งไกลๆ เฮ้ย
Huh?
นี่มันจะเรียกความสนใจครับ
What was that noise?
พอมันหันหลังแล้วพุ่งไปโลด มันจะไม่เห็นเราครับ ทีนี้ เราสามาร
Is someone sneaking around?
ถเลือกได้ว่าเราจะฆ่า เอ้ย ว่าเราจะทำให้กาดสลบ หรือว่าเราจะผ่านไปเฉยๆ
Huh?
ดับแม่งเลย
Fire just... How'd that happen?
ฮะ มันก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับ ทีนี้ใช่ไหม ปึ๊บ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย แม่งจุดไฟ แม่งจุด
You'd better stay hidden if you're messing with me.
เทคดาว แม่งเอ้ย กูอุตส่าห์ดับมึง อุตส่าห์ดับไฟมึงมาจุดทำไมวะ หาเรื่องจริง ว่าจะไม่ทำอะไรแล้วเนี่ย ขึ้นไป ฮึบ
Ugh, ring the frigging bells. If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
And?
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยล่วง
City Watch means honor and respect.
ไอ้สัส
The thing is, sir,
ฮึบ
he believes that ratsack rumor about us being on the take.
เฮ้ยตรงนี้มีทหาร
Oh, does he?
เอ้ย เก็บเก็บเก็บ เก็บ
Then you pull his frigging nose out of his arse,
เก็บ โด โด
right?
โด เฮ้ย ตรงนี้รู้สึกจะมีของใช่ไหม ฮึบ นี่ได้ธนูหัวน้ำมา ดูดิ เราจะดับมันได้ไหม โอ้ เอาสักทีเถอะ เออ
Eh?
เฮ้ย
That fire didn't go out by itself.
อะไร อ่ะ
Shout if there's a problem.
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ต้องรีบพุ่งไปครับ ไม่งั้นมันจะเห็นเรา เห็น แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Anybody here?
ไม่เห็น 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 อย่าทำเสียงดัง Don't make a sound
Nothing. I must be more tired than I thought.
Don't make a sound ขึ้นดิ อ้าวไอ้เหี้ยแม่งขึ้นไม่ได้ บันไดแม่งอยู่ไหนวะ นี่ได้ละ ฮึบ ขึ้นไป ขึ้นไป ชึบ เอาแกแม่งฆ่ากาดอีกแก
You worried I might beat you to this thing? I'd share, probably.
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
You could kill faster and make mistakes faster, I get it.
ฉันวิ่งเร็วฉัน ปีนเร็ว
You're not in control.
แต่เธอก็ ทำผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย
That's why I'm better. Deal with it. Let's just get the job done.
เราต้องไป โดไอที่ เคาะหัวแม่งมาแบบนี้
Yes. I think we'll do it without this.
ครับผมก็คงต้องขอจบคลิปแรกไว้แต่เพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นต่อ ใน part ต่อๆไปให้ดูกันครับถ้าชอบถ้า อยากติดตามอยากให้มีผลงานออกมาเรื่อยๆก็กดไลค์กดแชร์ครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ
I'm guessing that's what we're after, the Primal Stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
That's Baron Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Sembla and Strakakan. Skemamakana.
Come on, let's go down there. This will be fun.
No. We're done here. Job's over.
What? Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
Not without this, you're not. Don't move!
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
<laughs> ไอ้ยี่นี่โคตรสวยเลย